มีสติ อยู่กับตัว นะครับมีสติอยู่กับตัว ความหมองมัวความชั่วทั้งหลายนะครับก็กระจัดกระจายหายไป มีสติอยู่กับตัวนะครับเป็นการละนิวรณ์นะครับ ไม่ว่าการฉันทะพยาบาท ความง่วงเหงาหานอนความฟุ้งซ่านความลังเลสงสัย นะครับก็ คลายออกไป มีสติอยู่กับตัวนะครับมีอุเบกขามี วิตกวิจารมีปิติมีสุขเอกตาอุเบกขานะครับมีสติอยู่กับตัว เพราะว่าผู้ที่มีสติอยู่กับตัวนั้นย่อมมีความรู้สึกตัวนะครับมันก็ ละความยินดี ยินร้ายความพอใจไม่พอใจละความ กำหนัดขัดเคืองลุ่มหลงมัวเมานะครับมีสติอยู่กับตัวไม่กลัวไม่กังวล มีสติอยู่กับตัวเสมอนะครับเมื่อมีสติแล้วมันก็ ไม่ เร่าร้อนนะครับเยือกเย็นใจเย็น ความรู้สึกเป็นปกตินะมีความคิดที่สงบนะครับ มีสติอยู่กับตัวนะครับ เมื่อมีสติก็มีสตังค์นะครับแล้วก็ มีความสุขสงบ นะครับมีความเยือกเย็นมีความผ่องใสภายใน มีสติอยู่กับตัว นะครับมีสติอยู่กับตัว เพราะว่าช่วงเวลาชีวิตของคนเรานั้น การมีสติอยู่กับตัวนั้นทำให้ชีวิตนั้นไม่ประมาท นะครับไม่ประมาท มีสติสัมปชัญญะ มีความละอายเกรงกลัวต่อบาปมีศีลมีทานมีภาวนาอยู่ตลอด มีสติอยู่กับตัวนะครับมีสติอยู่กับตัว เมื่อมีสติอยู่กับตัวก็ มารไม่ได้ช่องนะครับกิเลสมารขันธมารอภิสังขารมารเทวบุตรมารมัจจุมารก็ทำลายล้างผ่านไม่ได้ ฉะนั้นการมีสติอยู่กับตัวนะครับเป็นการช่วยตัวเอง นะครับให้มีความสุขพ้นทุกข์ให้ตัวเองนั้นไม่ยุ่งยากเดือดร้อนอยู่เย็นเป็นสุข นะครับมีโชคลาภวาสนาบารมี มีสติอยู่กับตัวนะครับชีวิตก็ราบรื่นนะครับเรียบร้อย สะอาดสว่างสงบบริสุทธิ์อิสระ มีสติอยู่กับตัวนะครับผู้ที่มีสติอยู่กับตัวย่อมไม่หม่นหมอง ย่อมผ่องใส ย่อมยิ้มแย้มแจ่มใสร่าเริงเบิกบาน มีสติกับตัวนะครับเมื่อมีสติกับตัวจะเรียนจะสอนจะงานจะเงิน จากความรักสุขภาพการเดินทางชะตาชีวิต ความสำเร็จความมั่งคั่งร่ำรวยความสุขสะดวกสบายก็มีอยู่นะครับ ฉะนั้นการมีสติอยู่กับตัวช่วยได้ทุกเรื่องนะครับช่วยได้ทุกเรื่อง เพราะว่าแต่ละเรื่องที่เรา ใช้ชีวิตอยู่นั้น เมื่อมีสติอยู่กับตัวนั้นก็ปลอดภัยนะครับ ปลอดภัยนะครับ เป็นไปเพื่อไม่การเบียดไม่เบียดเบียนตัวเองและผู้อื่น มีสติอยู่ตัวนะครับ ช่วงชีวิตก็จะมีแต่ความว่างไม่วุ่นวาย แต่ความสงบไม่ฟุ้งซ่าน มีแต่ความสุขไม่ทุกข์ มีแต่ความดีไม่ร้าย มีสติอยู่กับตัวไม่เสียใจ ไม่เสียอารมณ์ไม่เสียความรู้สึก จะรู้สึกดี ใจดีอารมณ์ดี คิดดีพูดดีทำดี เพราะว่าผู้ที่มีสติอยู่กับตัวนั้น จะเป็นการรักษาสตินะครับ ทำให้สติไม่ขาดไม่เสียไม่หมด จนให้เรามีสติอยู่กับตัว เมื่อมีสติอยู่กับตัวแล้วชีวิตมันง่ายขึ้นนะครับ มันสามารถที่จะสำเร็จสมหวังสมปรารถนาได้ทุกเรื่องนะครับ ไม่ล้มเหลว ไม่เสียหายนะครับ ไม่เสียเวลา ไม่เสียทรัพย์ ไม่เสียอวัยวะ ไม่เสียชีวิต มีสติอยู่กับตัวนะเป็นผู้โชคดี เป็นผู้ที่แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งหลายนะครับ มีสติอยู่กับตัว จะอยู่จะกินจะใช้จะจ่ายจะไปจะมานะครับ ทั้งส่วนตัวครอบครัวสังคม จะอุปโภคบริโภค จะใช้รถใช้ถนน ใช้คนใช้สัตว์ใช้วัตถุ ใช้เงินทองเข้าของ ใช้เครื่องอุปโภคบริโภคเนี่ย ก็ต้องมีสติอยู่กับตัวตลอดนะครับ เราเป็นมนุษย์นะครับ ก็จะไม่ตกต่ำนะครับ มีชีวิตที่ประเสริฐนะครับ มีชีวิตที่เป็นมงคล ฉะนั้นให้เรามีสติอยู่กับตัวอยู่เสมอนะครับ เพราะว่าโลกนี้เรื่องต่างๆในโลกนี้มันชั่วคราว การมีสติอยู่เนี่ยทำให้เราไม่เสียสติ ไม่ตกใจ ไม่กลัว ไม่กังวลกับอดีตปัจจุบันอนาคต สิ่งที่เกิดขึ้นภัยธรรมชาตินะครับ ภัยจากคนจากสัตว์นะครับ จากโรคร้ายนะครับ จากกรรมกิเลสวิบากต่างๆเนี่ย เมื่อเรามีสติอยู่กับตัวเนี่ยเราสามารถที่จะมั่นคง ปล่อยวาง หลบหลีกอันตราย หรือว่าใช้ชีวิตอย่างเยือกเย็นนะครับ ใช้ชีวิตอย่างสง่างาม เปิดเผยนะครับ ใช้ชีวิตอย่างผ่อนคลาย เพราะว่ามีสติอยู่กับตัว การมีสติกับตัวจึงใช้ชีวิตง่ายนะครับ ใช้ชีวิตคล่อง ใช้ชีวิตสะดวก เพราะชีวิตที่ไม่มีอุปสรรค ไม่มีปัญหานะครับ ก็คือชีวิตที่มีสติอยู่กับตัวนะครับ มีสติอยู่ตัวตลอดเวลา ตลอดวันตลอดคืน ไม่ว่าทำกิจกรรมกิจวัตรกิจการกิจธุระอันใดก็ให้มีสติอยู่กับตัว เมื่อมีสติอยู่กับตัวแล้วหมดห่วงนะครับ หมดห่วงหมดกังวล หมดความวิตก หมดความทุกข์ร้อน เพราะว่าเมื่อมีสติอยู่กับตัวแล้วหายห่วงนะครับ หายห่วงหายกังวลนะครับ ชีวิตสุขสงบเย็นนะครับ เป็นชีวิตที่ไม่มีปัญหา ไม่มีอุปสรรคนะครับ มีสติอยู่กับตัวครับมีสติอยู่กับตัว เมื่อมีสติอยู่กับตัวแล้วก็สบายใจ นะครับสบายใจ มีสติอยู่กับตัว นะครับมีสติอยู่กับตัว เพราะว่าชีวิตคนเรานั้นเมื่อขาดสติ นะครับย่อมยุ่งยากไปซะทุกเรื่อง นะครับมีอุปสรรคมีปัญหา อยู่ไม่เย็นอยู่ไม่ได้นะครับต้องเปลี่ยนตลอด เมื่อมีสติกับตัวแล้วเปลี่ยนจากความยากจนเป็นความร่ำรวยนะครับเปลี่ยนจากความทุกข์ลำบาก นะครับเป็นความสุขสบาย เปลี่ยนจากชีวิตที่ติดข้องติดขัดนะครับก็ลุล่วงราบรื่นฉับพลัน ฉันมีสติอยู่กับตัวไว้นะครับเมื่อมีสติสติอยู่กับตัวแล้วไม่เบียดเบียนตัวและผู้อื่นผู้อื่นก็เบียดเบียนเราไม่ได้รู้จักหลบหลีกนะครับไม่ คิดปรุงแต่งไปในการพยาบาทวิหิงสาการเบียดเบียน สามารถเอาชนะใจชนะอารมณ์ความรู้สึก ความคิดกับความตัวเองและผู้อื่นได้ เพราะว่าผู้มีสติอยู่กับตัวนั้นย่อมเป็นผู้ที่เจริญด้วยปัญญาเจริญด้วยศรัทธาความเพียรสมาธิ มีความตั้งมั่นคล่องแคล่วควรแก่การงานเบาอ่อนโยนอ่อนหวานอ่อนน้อมยิ้มแย้มแจ่มใสเยือกเย็น นะครับอดได้รอได้ทนได้ก็สำเร็จสมหวังสมปรารถนา มีสติ อยู่กับตัวอยู่เสมอนะมีสติอยู่กับตัวอยู่เสมอ เพราะว่าชีวิตคนเรานั้น การมีสติ เต็ม อยู่ตลอดเติมสติอยู่ตลอด เมื่อเรามีสติกับตัวมันก็เต็มนะครับเป็นคนเต็มไม่ขาดตกบกพร่อง นะครับก็จะเป็นผู้ที่ มีความสุขง่ายสุขได้สบายนะครับอยู่เย็นเป็นสุข ฉะนั้นมีสติอยู่กับตัว นะครับเราก็จะไม่หลงเชื่อ ครับไม่หลงอารมณ์ไม่หลงความรู้สึกไม่หลงเผลอเพลิน พอใจอยากใคร่ไปในเหตุให้เกิดทุกข์ นะครับไม่เป็นทุกข์เพราะตัณหาไม่เป็นทุกข์เพราะอวิชชา ท่านจึงให้เรานั้นมีสติอยู่กับตัว ปฏิจจสมุปบาทสาเหตุเกิดทุกข์ก็จะไม่เกิด นะครับเพราะเรามีสติอยู่กับตัว นะครับมีแต่นิโรธความดับเย็นดับทุกข์มีแต่สุญญตาความว่างมีแต่นิพพานความเย็น มีแต่ความสิ้นราคะโทสะโมหะอยู่ตลอด ฉะนั้นการที่เรามีสติอยู่กับตัว ช่วยให้เราไม่หลงกายไม่หลงเวทนาไม่หลงจิตไม่หลงธรรมนะครับมีชีวิตอยู่อย่างปกติ ก็จะเป็นสักว่าธาตุนับสักว่ารู้สักว่าเห็นสักว่าได้ยินสักว่าทราบสักว่ากายสักว่าเวทนาสักว่าจิตสักว่าธรรม เพราะว่าการที่เราสักว่าได้เพราะเรามีสติอยู่กับตัว กับรู้เห็นได้ยินทราบอะไรก็ไม่เพลินไม่เผลอไม่เพ่งไม่ไปมัวเมาหมกมุ่นไม่ติดในรสของรูปแสงสีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ก็เลยไม่ติดอารมณ์ ฉะนั้นให้เรามีสติอยู่กับตัวนะครับก็จะไม่ติดกาม นะครับไม่ติดอารมณ์ นะครับไม่ติดความคิดไม่ติดใจไม่ติดความรู้สึก เพราะว่าการที่เรามีสติอยู่กับตัวนั้นเราสามารถที่จะปล่อยวาง กามพยาบาทวิหิงสาหรือว่า ภพภูมิภพชาติทางความคิดทางใจทางอารมณ์ได้ มีสติอยู่กับตัวนะครับไม่มัวแต่จะเอาอะไรอยู่ มัวแต่คิดอะไรอยู่พูดอะไรอยู่ทำอะไรอยู่ หรือว่ามัวแต่ดูฟังดมกลิ่นสัมผัสอะไรอยู่เพราะว่าเมื่อมีสติอยู่ตัวแล้วมันตัด ตัดใจตัดอารมณ์ตัดความรู้สึก นะครับที่จะก่อเกิดเป็นความทุกข์เป็นความกังวลเป็นความหนักตึง มึนซึมเศร้าสิ่งเบื่อ กับมีสติอยู่ตัวและสดชื่นร่าเริงเบิกบานแจ่มใสนะครับ มีสติอยู่กับตัวไว้ตลอดเวลา ตลอดเวลาตลอดวันตลอดคืนตลอดชีวิตนะครับ มีสติอยู่กับตัวไว้ก่อนปลอดภัยที่สุดนะมีสติอยู่กับตัว ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นก็ต้องมีสติ อยู่กับตัวไว้จะได้ไม่ตื่นเต้นไม่ตกใจไม่กลัวไม่กังวลไม่ห่วง มีสติอยู่กับตัว ชีวิตก็ปลอดโปร่งปลอดภัยนะเบาโล่งสบาย มีสติอยู่กับตัว นะครับมีสติอยู่กับตัว ช่วยได้ นะช่วยให้ชีวิตนั้น มีความสุขสงบเย็น ช่วยให้ชีวิตนั้นผ่อนคลาย นะครับมีสติอยู่กับตัวด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ